แปลงที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเหยี่ยวดำก็คือโพลิเมอร์ R เนี่ยตัวพระเอกเลยตัวคลุกปุ๋ยเนี่ย ทำให้ผลผลิตเรานะครับไม่เสียหายนะครับหรือเสียหายก็น้อยมากนะครับทำให้ผลผลิตยังคงได้นะครับ วันนี้นะครับข้าวกข41เรานะครับก็อายุครบนะครับ100วันนะครับได้กำหนดเก็บเกี่ยวนะครับหลังจากเราใช้ผลิตภัณฑ์นะครับของบริษัทเหยี่ยวดำนะครับมาทุกตัวนะครับตั้งแต่โพลิเมอร์ R คลุกปุ๋ยครั้งที่1คลุกปุ๋ยครั้งที่2และคลุกปุ๋ยครั้งที่3นะครับแล้วฉีดพ่นด้วยนะครับ โพลิมเอสนะครับแล้วก็ไมโครเอ็นนะครับทั้งหมด3รอบนะครับฉีดพ่นไปตั้งแต่ข้าวอายุ18วัน35วัน แล้วก็45วันนะครับก็ฉีดแค่3รอบนะครับวันนี้ก็เก็บเกี่ยวนะครับดูข้าวที่ออกครับ ก็กข41นะครับ ข้อด้อยของเขาก็คือถ้าเวลาเขาออกรวงนะครับหรือว่าตากเกสรนะครับ มีฝนตกออกมากลางวันเนี่ย ผลผลิตเขาก็จะไม่ค่อยดีนะครับแต่แปลงที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเหยี่ยวดำก็คือโพลิเมอร์ R เนี่ยตัวพระเอกเลยตัวคลุกปุ๋ยเนี่ย ทำให้ผลผลิตเรานะครับไม่เสียหายนะครับหรือเสียหายก็น้อยมากนะครับทำให้ผลผลิตยังคงได้นะครับ ไม่ต่ำกว่านะครับตอนนี้ที่คำนวณกันแปลงนี้เกี่ยวจับงานไปประมาณ2รอบเนี่ยได้1ถังอุ้มเต็มๆนะ2ตันกว่าเฉพาะแปลงนี้ดูแล้วนะครับผลผลิตจะไม่ต่ำกว่า 90% นะครับซึ่งถือว่ายังเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เกษตรกรยอมรับได้นะครับแล้วเดี๋ยวมารอดูน่าจะเป็น คลิปหน้านะครับว่าจะคิดต้นทุนให้ดูนะครับว่าเราลดต้นทุนต่อไร่ไปได้เท่าไหร่และผลผลิตเราเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยมันได้เงินได้มาอีกมากไหมได้มาอีกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทเหยี่ยวดำเนี่ยราคาค่อนข้างย่อมเยานะครับถูกใจเกษตรกรนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีเกษตรกรที่เป็นทีมของผมนะคือกลุ่ม Young Smart Farmer เริ่มจะทำตามนะครับก็คือจะให้ผมเอาโพลิเมอร์ R เนี่ยคลุกเคล้าปุ๋ยให้เขาไปใช้นะครับแล้วไวๆนี้เราก็จะมีการ กระจายนะครับกระจายศูนย์เคล้าโพลิเมอร์ R นะครับของบริษัทเหยี่ยวดำเนี่ยไปตามอำเภอต่างๆของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ